ก็ต้องบอกว่ากฎของ Joe Time ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1จบไปเมื่อวานนี้ครับทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้าเอฟซีสามารถบุกไปแบ่งแต้มกับอุทัยธานี FC ได้แบบสุดมันเลย1-1นะครับหลังจากที่เสียจุดโทษไปในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแล้วก็ดูเหมือนเกือบจะหลับครับแต่สุดท้ายก็ยังกลับมาได้ครับจากการทำประตูตีเสมอของเกรกฮูล่าในนาทีที่ 90+1 นะครับนั่นทำให้ ทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้าเอฟซียังเป็น1ใน3ทีมที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับแข่งไป4นัดชนะ2เสมอ2นะครับและโปรแกรมต่อไปทีมโคราชจะต้องเดินทางไปเยือนทีมแกร่งอย่างระยอง FC ซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่พร้อมๆกันนะครับโดยที่มีเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับอดีตกัปตันทีม ตำนานของชาวโคราชเนี่ยร่วมทีมระยองอยู่ด้วยซึ่งจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่31สิงหาคมนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกำลังใจให้กับทีมทัพนักกีฬาสวาทแคทของเราด้วยนะครับว่าผลการแข่งขันในแมตช์ก่อนที่จะเบรกทีมชาติผลจะออกมาเป็นยังไงติดตามและก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ